อืมไปเลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการใบไผ่
ปัสเซ่
เอ๊
อ่า
รายการนี้ไม่ใช่รายการอะไรเลยค่ะ มุ่งเน้นขายของขายสินค้าพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ
เออ
แต่ก่อนที่เราจะขาย
อ่า
เรามาทำความรู้จักกันก่อนวันนี้ใบไผ่นำผลิตภัณฑ์อะไรมาคะ
ใช่ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะมา flash sale ในวันนี้นะคะ ก็คือใบไผ่สเปรย์เท้านั่นเองค่ะเอ
ไม้ไผ่สเปรย์เท้าคุณสมบัติอะไรคะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าสเปรย์เท้า ฉีดเท้าแน่นอน
แน่นอนก็คือว่าตัวสเปรย์เท้าเนี่ยจะเป็นสเปรย์สารส้มที่มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฉีดไปที่ฝ่าเท้าแล้วก็ที่รองเท้านะคะ จะช่วยให้ลดเหงื่อลดความเหม็นจากเหงื่อ แล้วก็แบคทีเรียที่สะสมอยู่ในรองเท้าเนี่ยเอ่อไม่ตีกันมันก็เลยทำให้เอ่อเท้าเราเนี่ยไม่เกิดกลิ่นเหม็นอ่า
อ๋อ ธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะคุณใบไผ่
ใช่ธรรมชาติเลยถือว่าเป็นสินค้าสมุนไพรเออ
เนาะตัวเนี้ยแม่ค้าไอ้ตัวเนี้ยแม่ค้าเองเนี่ยเอ่อก็ใช้อยู่นะคะฉีดฉีดในที่อับจริงๆแล้วฉีดในรองเท้าฉีดในถุงเท้าเอ้ยฉีดในเท้าบนเท้าก่อนใส่ถุงเท้าเนาะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีกลิ่นอับในรองเท้าแล้วอ่ะจริงๆโดยส่วนตัวฉีดในรองเท้าด้วยเออใช่
ค่ะ อ่า อ่าใช่ มันจะช่วยถนอมรองเท้าด้วย
ใช่ใช
รอง่เท้าอาจจะอยู่ได้นานขึ้นอ่ะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะนะ
คือท้าให้ลองนะคนไหนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะเพราะว่าโดยส่วนตัวใช้ใช้เองใช้ดีมากขวดหนึ่งนี่หกสิบห้า
เออ เออ เออ
หกสิบห้ามิลลิลิตร
เอ็มแอล
ใช้นานมากวันนี้ใบไผ่ flash sale มาก็จะต้องมีโปรโมชั่นดีๆเนาะคะมาให้คุณลูกค้ามาเปิดโปรโมชั่นเปิดใจขอขอขอปกติราคาเท่าไหร่เอ่ย
อ่า ปกติราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งขวด
ปกตินะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหกสิบห้า
ค่ะ
มิลลิลิตร นะคะใช้แค่สองฟืดนะกลิ่นอับรับรองหายแน่นอนนะคะกลิ่นอับกางเกงอับอ่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ฉีดแล้วยังหอมเลยไปต่างจังหวัดอ่ะไม่มีเวลาซักกางเกงอ่ะพวกขาลุยอ่ะขาลุยอ่ะ
เออ เออ <chuckles> เออใช่ใช่ใช่
แนะนำค่ะมาวันนี้ใบไผ่ flash sale ขอโปรโมชั่นดีๆจากคุณไผ่ค่ะ
อืม ค่ะวันนี้นะคะเราให้โปรโมชั่นที่ซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดค่ะตกขวดละแปดสิบบาทลดไปเลยสี่สิบบาทต่อขวดเลยค่ะ
เอ๊
เย้
ก็คือซื้อคู่นี้นะคะปกติก็คือสองร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้สั่งซื้อลงมาในคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
ที่เราจะใส่ไว้ใน channel เนาะก็คือสองขวดนี้แล้วก็รับไปอีกหนึ่งขวดเฉลี่ยสิคะเฉลี่ยให้ต่อขวดเท่าไหร่คะ
อ่า แปดสิบบาทเท่านั้นเอ
เย้ ถือว่าคุ้มมากนะคะมีเพื่อนใครที่เป็นน้องๆนะเขาจะไป
อืม
เรียนรอดอหรือว่าน้องๆเรียนรอดอเนาะฉีดในรองเท้ารอดอหรือว่าน้องๆรุ่นๆที่แบบเรียนพละเออน้องวัยมอต้นเนาะคะที่มีกลิ่นตัวมีกลิ่นสะมีกลิ่นเท้าพูดผิด
ใช่ใช่ใช่ อืม อ่ามีกลิ่นเท้า
มีกลิ่นเท้าวันนี้เราไม่ได้เอากลิ่นตัวมาเนาะ
ใช่ใช
ถ้ามีกลิ่นเท้านะคะอยากจะให้รับโปรโมชั่นนี้เออคืออยากจะโปรโมชั่นนี้คุ้มมากอยากจะให้ลองได้ได้ลองใช้ใครที่มีปัญหานะคะ
่ ใช่ อืม
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้สองขวดแถมหนึ่งขวดนะคะได้ไปเลยสามขวดแบบนี้ในราคาสองร้อยสี่สิบบาทเอ๊ะค่าส่งจะส่งยังไงเอ่ย
อ่า ใช่ ใช่ อ่า ค่าส่งเอางี้ดีกว่าวันนี้ไผ่ฟรีค่าส่งให้ด้วยอ่า <laughs> นะฟรีค่าส่งให้ด้วยเออถ้าเจอคลิปนี้เนาะ
วันนี้ คุณไผ่ค่ะ ถ้าเจอคลิปนี้สั่งซื้อใต้คลิปนี้นะคะสั่งขอเน้นย้ำนะว่าสั่งซื้อเฉพาะในใต้คลิปนี้นะคะ
อ่า อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือไม่จำกัดเวลาใครเจอคลิปนี้สั่งซื้อใต้คลิปนี้
ใช
คุณไผ่บอกให้เลยค่ะโปรโมชั่นสองขวดแถมหนึ่งขวดพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย
่ ทั่วประเทศไทย
รีบกดเข้ามาเลยนะคะแล้ววันหลังเราจะกลับมากับโปรโมชั่นดีๆสินค้าดีๆกันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งเนาะคะถ้ายังไง
ใช่ อ่า ใช่สำหรับ Baipai Flash Sale
แปะเซลไว้ติดตามกันนะคะอย่าลืมนะสองแถมหนึ่ง บ๊ายบาย เย้